โอเคนะครับผมเพลงสุดท้ายใช่ไหมครับขอเข้ามานะฮะ
รู้ไหมว่าเราเจอกันครั้งแรกตอนไหน ความทรงจำเกิดขึ้นเมื่อไร อะไรที่ทำให้เราสองคนเริ่มหวั่นไหว หรือจะเป็นในตอนที่คุณต้องนอนเสียใจ หรือในตอนที่เราต้องไกล ทำให้ผมได้รู้คิดถึงแต่คุณ และในตอนนี้ในเวลานี้ ล่วงเลยมานานเป็นปีให้ดวงดาวนั้นเป็นเหมือนพยานว่า ขอสัญญาว่าจะรัก
ชื่นใจจังเลยมีคนขอเพลงนี้เนี่ย
ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้น นานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ และจะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณคนเดียว คืนวันที่เราเคยมีแต่ความเหงาใจ เมื่อมีคุณเข้ามาชิดใกล้ ก็อบอุ่นใจดังไฟที่ร้อนตอนเหน็บหนาวและในตอนนี้ในเวลานี้ ล่วงเลยมานานเป็นปีให้ดวงดาวนั้นเป็นเหมือนพยานว่า ขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้น นานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณคนเดียว
จะเอาแบบวันนั้นอีกไหม อย่าเลยดีกว่าเนาะ อ่ะสุดท้ายแล้วกัน โอ้โห นึกถึงวันนั้นเลยอะ
ก็จะรัก ก็จะรัก นานแสนนานก็จะรักเพี ยงคุณ ก็จะรักแค่คุณ จะมีแค่คุณตลอดไป
ขอบคุณด้วยนะครับ เดี๋ยวเราส่งต่อให้วงเดิมนะครับ
ครับผม อ่าฮะ
อ่าผมจำชื่อวงได้
อ่า แล้วก็ขอบคุณทางร้าน
อะไรปาร์ตี้ปาร์ตี้นะฮะ
เค ซี Cafe ด้วยนะครับผมนะฮะ
ครับผมขอบคุณด้วยนะฮะเอาเดี๋ยวมดมีช่อหนึ่งเมื่อกี้นะครับมันสามสี่ดอกนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้ตะไคร้หรือเปล่า
อันนี้มีนะฮะเอายังมีนะฮะไม่ได้เป็นคนขี้น้อยใจนะครับ
ขอบคุณครับ
แต่เป็นคนขี้บ่นครับ
ขอบคุณผม
ขอบคุณทุกคนที่มาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นตลาดเอ้ยเราเดินเล่นตลาดกันนะครับ
ขอบคุณครับผม
อ่า
ขอบขอบคุณครับ
ช่วงนี้ขอบคุณน้องๆทั้งสองคนนะคะ แต่ว่าอย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ
ครับอ๋อมาเป็นช่อเวียนนะฮะ อันนี้คือช่อเวียนนะครับ ใช้มาแล้วหลายงานนะครับ อ๋อเหรอ ห้ามบอกเขาเหรอ โอเค อ๋อช่อใหม่ ช่อใหม่ ช่อใหม่เมื่อสองวันที่แล้วนะ
แสดงว่าจำได้สองวันที่แล้วได้ช่อนี้นะคะ
อ่าเขาบอกขอขึ้นก่อนขอขึ้นก่อนเงี้ย
<laughs> โอเค